สวัสดีค่ะ วันนี้ปออยากจะชวนเพื่อนๆ ใช้เวลาสัก 5 นาที มาดื่มด่ำกับธรรมชาติในคลิปวิดีโอนี้ หลายๆ คนที่ยังไม่สามารถปลีกตัวเองออกจากความวุ่นวาย ภาระหน้าที่ต่างๆ มาพักกาย พักใจกันสักนิด หากเพื่อนๆมีน้ำมันหอมระเหย ก็สามารถนำมาใช้กันได้เลย แค่เลือกกลิ่นที่ใช่ ใช้กลิ่นที่ชอบ ก่อนอื่นเลย ปอขอให้เพื่อนๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ และสูดลมหายใจเข้า ลองหาจังหวะที่ตัวเองรู้สึกสบาย อาจจะผ่อนลมหายใจออกยาวกว่าลมหายใจเข้าสักเล็กน้อย หลังจากนั้นสำรวจร่างกายสักนิด เพื่อผ่อนคลายส่วนต่างๆ อาจจะขยับตัวเบาๆ หรือโยกตัวสักเล็กน้อย เพื่อให้เรารู้เนื้อรู้ตัว ว่าส่วนไหนที่เกร็งอยู่นะ ถ้าส่วนไหนเกร็งก็ผ่อนคลายเขาซะนะคะ คลิปนี้สีเขียวๆของต้นไม้จะทำให้เพื่อนๆผ่อนคลายสายตา เสียงจากธรรมชาติก็จะคอยขับกล่อมให้เพื่อนๆหนีจากความวุ่นวายต่างๆ กลิ่นหอมๆที่เพื่อนๆได้ใช้ก็จะทำให้เพื่อนๆเข้าใกล้กับธรรมชาติมากขึ้น หลังจากนี้ปอขอให้เพื่อนๆใช้เวลาอย่างมีความสุขนะคะ